กล้วยน้อยออกลูกออกเครือแล้ว ออกเครือแล้วน้อง ถอดยอดแล้ว มีปลีกล้วยแล้ว กล้วยเล็ก กล้วยเล็ก ต้นบ่สูงนี่พี่น้อง ต้นน้อยๆ ประมาณครึ่งแขนนี่แหละ <laughs> บ่สูง บ่ท่วมฮอดหัว เทียบเบิ่งหน่อย <laughs> บ่ท่วมฮอดหัว ต้นน้อย ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณด้วยครับเด้อ กลับมาเบิ่งกล้วยน้อย กล้วยน้อย กล้วยน้อยๆครับ กล้วยน้อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย